คือมันเหมือนมันมีวิดีโอ story อะไรเงี้ยพีพีเขาเคยถ่ายแล้วเหมือนกับว่า วันนั้นอ่ะผมไปเขาเอามาขึ้นรถผมอะไรเงี้ยแล้วปกติเขาก็จะมานั่งข้างหน้าใช่ไหมปกติแล้วอ่ะแต่ว่าเขาเหมือนกับว่าถ่าย story แล้วเขาก็ไปเปิดประตูนั่งข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วเขาพูดว่าเฮ้ยออกรถเลยสมหมายอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเล่นมุกว่าแบบบอกผมเป็นคนขับรถเขาอะไรเงี้ยแฟนคลับก็เลยแบบเหมือนกับว่าบอกว่าผมเป็นคนขับรถอะไรเงี้ยเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
อ่ะแล้วเหมือนไหมอ่ะแล้วเหมือนว่า
หมายนี่คือมาจาก พีพีเลยใช่ไหม
จริงๆมันมีวันหนึ่งที่เหมือนผมอะไปรับเขาที่บ้านไปกินข้าว
อืม
ก็เหมือนเวลาปกติเวลามันก็จะสลับกันขับเลยเงี้ยว่าถ้าผมขับพี่ก็จะนั่งข้างหน้าถ้าพี่พีขับผมก็จะนั่งข้างหน้ามันก็เลยกลายว่าเราก็จะแบบแย่งกันขับอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นน่ะคือเหมือนถ้าจำไม่ผิดคือแย่งกันขับ
อ่า อ่า
ว่า
ค่ะ
ผมขับเองไม่พีก็บอกมันจะขับผมบอกไม่ผมขับเองผมก็เลยขับผมก็เลยขึ้นไปขับมันก็เลยแกล้งว่ามันก็ไปนั่งข้างหลัง
อืม อืม
เราก็บอกแล้วมันก็ถ่าย story มาบอกอ่ะออกรถเลยสมหมายมันบอกมึงคนขับรถอ่ะเอาเลยขับรถไปเลย
<laughs> ดีดี
ได้แบบแกล้ง
ก็ เลยไปรับ เป็นรับบทคุณขับรถหนึ่งให้
ได้ เลยยาวเลยยาวเลย
พีพีนะเอาเลยนะคะตอนนี้แฟนคลับบอกว่าไม่เคยเห็น story นั้นนะคะ <laughs> story ที่คุณสมหมายขับรถ <laughs> พี่ไม่รู้แล้ว
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no.